วันนี้ก็ดีใจมากนะคะ มาได้ร่วมงานกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน วันนี้ก็ร่วมกับทางกับเจ๊ไฝนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำอาหารหลายอย่างให้คนชิม เพราะว่าจริงๆอยากทำให้งานนี้ success แล้วก็ได้ทำบุญ เงินที่ทำก็จะได้ไปทำบุญค่ะ
เจ๊ไฝว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ มันง่ายๆ ถ้าเราตั้งใจ ดูให้ดีๆ ไม่มีอะไรไข่สองใบนะคะ แล้วก็ตีแล้วก็รีบใส่ปูทันที อย่าตีทิ้งเอาไว้ พอตีปุ๊บปูใส่เลย ใส่ให้แน่นๆ ใส่ให้แน่นๆ แล้วก็วอร์มน้ำมันให้พอร้อน ไม่ใช่ว่าน้ำมันเย็นห้ามเท น้ำมันร้อนจัดก็ห้ามเทค่ะ เราต้องอุณหภูมิคือ พอหยอดไปแล้ว ไข่เนี่ยมันลอยขึ้นมา นั่นน่ะเราค่อยๆเทนะคะ เทให้เขาอยู่ระดับกลาง แล้วเราก็มันก็จะกลิ้งขึ้นมาเองเหมือนกับปลา พอกลิ้งขึ้นมาตอนนี้เราก็กลิ้งเขาไปก่อน ให้เขาเริ่มสุกตรงข้างล่างนะคะ ให้จับตัว พอจับตัวเสร็จเราก็เริ่มพลิกเขา ตอนพลิกสำคัญมาก คือพลิกแล้วเกาะเขาแน่นๆนะคะ ใช้ไข่อะหยอดตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆเหวี่ยงเขามา เขาก็จะอยู่ตัว พออยู่ตัวมันจะยังไม่สวย ตอนนี้พอมันเริ่มแห้งเราก็ปรับมันได้แล้ว ตกแต่งมัน กดมัน สามารถที่จะกดให้มันแน่นกระปู ไม่ให้มันหลวม ให้มันแน่นที่สุดเลยค่ะ นี่คือเทคนิคอย่างเดียว แล้วตอนนี้เราเร่งไฟได้แล้ว เร่งเพื่อให้ข้างในมันแห้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ